สวัสดี วันนี้เราก็จะมารีวิวเรืออีเวนต์กันนะ ก็คือเรืออีเวนต์เนี่ยมันแจกทั้งหมด2ลำ คือเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้กับ ลาดตระเวนของสหรัฐนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวเรือบรรทุกเครื่องบิน อีเวนต์ของอังกฤษกัน ลำนี้เนี่ยลองเล่นมาแล้ว มันก็โอเคอยู่นะ แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวตรงที่ไม่มี fighter แค่นั้นเลย เล่นกับคนก็ได้อยู่ เล่นกับบอทก็โอเคอ่ะ ส่วนใหญ่มีปัญหาตรงที่ไม่มีเครื่องบินขับไล่มาคอยไล่ยิงนี่แหละ แนะนำให้เล่นกับบอทดีกว่านะ ถ้าแบบ จะปั่นหรือจะฟาร์มพวก EP หรือทองเนี่ย ให้เล่นกับบอทดีกว่า ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นกับคนเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มี fighter มาคอยสกัด แต่ว่า AA จากตัวเรือมันก็โอเคอยู่นะ มันก็พอยิงได้อะ ลำนี้ไม่มีปืนรองนะ แนะนำว่าค่อยๆเดินเรือดีกว่า ถ้าเผลอเดินเร็วเกินไปแล้วไปเจอบิคาฝั่งศัตรูมาดักเข้าใกล้เรือก็เรียบร้อย แตกแน่ๆ หมายถึงเรานะไม่ใช่ มันที่เป็นพิฆาต เพราะว่าไม่มีปืนรองเลย เครื่องบินก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ขึ้นช้าไปหรือเร็วเกินไป ก็คืออยู่ระหว่างกลางๆอ่ะ อย่างสหรัฐเนี่ยก็ขึ้นช้าเกือบ1นาทีเลยกว่าจะขึ้นบิน ส่วนญี่ปุ่นนี่ก็ค่อนข้างเร็ว ไม่กี่วินาทีก็ขึ้นได้แล้ว ส่วนอังกฤษเนี่ยจะอยู่แบบกลางๆ กึ่งกลางระหว่างญี่ปุ่นกับอังกฤษไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไป โอเค โดนอยู่ จมเรียบร้อย โอเค ปล่อยเกินไปชุดหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมาลอยไปที่จุด A นะ เพราะว่าบอลมันไม่ค่อยไปทางนั้นกัน มันมาตรงที่จุด B หรือไม่ก็จุด C แม่อยู่ในไร่ครับ ใช่ครับ ไม่แน่ใจครับ ลองถามแม่ดูครับ โอเค มีประจันบานดักหน้าอยู่หนึ่งลำนะ โอเค สวย โดนเน้นๆ โอ้โห พลาดไปชุดหน้าชุดเดียว ไม่เป็นไร แล้วมันก็เลี้ยวมาทางนี้ โอเค มันเลี้ยวกลับไปละ สวย โอเค จม ทางจุด A ก็เคลียร์ละ บรรทุกเครื่องบินนี่ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่อ่ะ เอ้ย กดผิดลงจอดไป จะกดปิดแผนที่นานไปมาร์คเฉยเลย เดี๋ยวผมมาเลี้ยวออกห่างมาสักนิดหนึ่งนะ ไม่ให้ปืนรองประจันบานมายิง โอเค ระหว่างนี้ก็รอเครื่องบินขึ้นบินยาวๆเลย บอทฝั่งเราก็เท่ากัน 4 vs 4 เอาเหลือ 3 ละ โอ้โห เลี้ยวหลอกนี่ว่า โอเค อันนี้ทิ้งบอมไปละ เก็บเขาลงเก็บเลย เรียบร้อย จมไป ฟุตโซ เราเอาลำหลังก็แล้วกัน
ไม่มีไม่มี เดี๋ยวพี่เอามาให้
โอเค เน้นๆ ฟุตโซ
มันจะแก่แล้วแหละได้แล้วแหละ
โอ้ หน่อยหนึ่ง
มันมีต้นเดียวต้นเล็กมันเพิ่งจะตัดนะ ใช่ปะ
พี่ตั้มไม่เห็นต้นใหญ่เหรอ
อ้าว น่ะ ไม่ได้มีต้นเดียว
ต้นไหน
ที่ตัดต้นเล็กๆอ่ะ มีต้นใหญ่ก็
นี่ไงมองมาเห็นแล้วหรือมันสูงเกินไป
โอ้ ปะโทไปดูโน่น
เออจะได้
โอเค ซ้ำด้วยบอม
เอาไม้มาให้หน่อย หรือมัน
ไม้อยู่ไหน
แก่ไปฮะ
เดี๋ยวพี่มาใหม่พี่ไปตลาดก่อนเดี๋ยวเขาต้องให้เขาเอานะ
โบ๊ะหน้าเรือ
เห็นต้นนี้เราไม่เห็นต้นเล็กๆอยู่ไกล ต้นใหญ่เกินมองไม่
โอเค เหลือฟุตโซอีกลำหนึ่ง เราก็น่ายึดจุด A ได้ละ
มันน่าจะมี
แต่ต้นตาลนะ
แดดก็ไม่มี
เดี๋ยวจะจมประจันบานให้หมดก่อนนะ ลำสุดท้ายเนี่ย
แจ็ค
ฮะ
ก็เขาเอาฟักทองมาให้เอาตังค์ให้เขาดีนะ แต่เขาไว้ตลาดก็เชื่อไว้ไปที่ยายข้างก่อน ปวดขาเดินไม่ไหว
โอเค น่าจะโดนอยู่ ครึ่งหลอด โอเค โดน โบ๊ะ กลางลำได้อยู่
แม่ไปไหนทำอะไร
โห ตอนนี้เหลือเราลำเดียวละ
ตบอยู่นี่ไม่ทำกันบ้าน แกถ้ามึงจะทอดน้องไก่มึงก็ทอดไปก่อนนะ เอาน้ำมันเก่าทิ้งไป แม่มักน้องไก่อยู่ในถ้วยอ่ะ เอาน้ำมันใส่น้องไก่ใส่
โอ้โห โดนเครื่องบินตอร์ปิโดมาละ เดี๋ยวกด AA เลยก็แล้วกัน โอเค เราเตรียมฝูงบินจมเรือบรรทุกเครื่องบินมาเลย โอ้ โดนบอมอีก โอเค โดน โบ๊ะ ถ้ามันไม่เลี้ยวหลบอะนะ อือหือ เหลือไว้ทำไมนี่ หน่อยหนึ่ง โอ้โห โอเค โดน ไม่น่าเรือก็กลางเรือ โอเค กลางเรือ อือหือ เฉียดหน่อยหนึ่ง โอเค อันนี้ได้อยู่หน้าเรือ เรียบร้อย จมไป นี่แหละ ความลำบากมาอยู่ตรงนี้แหละ ไม่มีเครื่องบินขับไล่มาคอยสกัด ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สำหรับแต้ม สำหรับการรีวิวเรือบรรทุกเครื่องบินอีเวนต์ของอังกฤษก็มีเพียงเท่านี้นะ